พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า เรามาถึง วันศุกร์ของสัปดาห์ที่ยี่สิบในเทศกาลธรรมดาครับพี่น้อง พระศาสนาจักรบอกให้เราฉลองนักบุญเบอร์นาร์ด นักบุญเบอร์นาร์ดนี้เป็นใครครับเป็นนักปราชญ์แห่งพระศาสนาจักรในเรื่อง แม่พระเขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องแม่พระนี้มากมายทีเดียว เขามีความศรัทธาต่อแม่พระมาก แต่งบท โปรดระลึกเถิดที่พวกเราสวดเป็นประจำนี่นะครับ ทำให้เรา สวดว่าแต่ไหนแต่ไรมายังไม่เคยได้ยินเลยว่าผู้ที่มาพึ่งท่านมาขอความช่วยเหลือจากท่านถูกท่านทอดทิ้งนี่นะครับ ท่านแนะนำมาว่าเราจะต้องจับมือของแม่พระ เราจะต้องเอ่ยนามของแม่พระอยู่ตลอดเวลาไปไหนมาไหนก็เอ่ยชื่อแม่พระเพื่อเราจะสามารถที่จะชนะอุปสรรคต่างๆได้ เวลามีปัญหาก็คิดถึงแม่พระ แล้วก็ เดินตามรอยเท้าของแม่พระเป็นความรอยเท้าที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าแม่พระเป็นผู้นำเราแล้วเราก็จะไม่สามารถเราจะจะไม่ไขว้เขว แล้วก็เวลาที่เรียกร้องแม่พระเนี่ย เราก็จะมีกำลังใจมีความกล้าหาญ ถ้าหากว่าเรา คิดถึงแม่พระอยู่เสมอเนี่ย เราก็จะ ปลอดภัยจากการหลอกลวงต่างๆและขณะที่แม่พระจับมือของเรานั้นเราก็จะล้มไม่ได้อันนี้ก็ชัดอยู่แล้ว และภายใต้การดูแลการปกครองของแม่พระนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไรเลย ถ้าหากว่าแม่พระเดินข้างหน้าเรา เราก็ควรจะเดินตามแม่พระ นี่ต่างหากที่เป็นนักบุญองค์หนึ่งที่ สอนเกี่ยวกับแม่พระ ท่าน บวชในคณะซิโตที่พวกเราก็มีอยู่ที่โคกสะอาดนี่นะครับ ท่านไปตั้งอารามใหม่และรับเลือกเป็นอธิการ แล้วก็เวลาที่ท่านอยู่ในอารามนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่ท่านเขียนไว้ที่ประตูก็คือว่าเบอร์นาร์ดเอ้ยเจ้ามาอยู่ที่นี่ทำไม วันนี้สำคัญมากถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครนี่จะดีจัง แต่หนักว่าหน้าที่สำคัญในโลกนี้ก็คือการดำรงชีวิตอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยวิญญาณของตน และของคนอื่นให้รอด เห็นไหมครับ ถ้าเราช่วยวิญญาณของตนและช่วยวิญญาณของคนอื่นก็จบ หน้าที่ของเราก็มีแค่นั้น ต่อมาในพระวรสารแล้วก็เห็นว่าพระเยซูเจ้าตอบหมอกฎหมายว่าพระบัญญัติเอกคือรักพระเจ้าสุดจิตใจสุดวิญญาณสุดสติปัญญา และบัญญัติประการที่สองก็คือท่านต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ดูแล้วก็สั้น แต่เวลาปฏิบัติก็เป็นเรื่องที่ ยากเย็นพอสมควร เพราะเราก็มี ความคิดของเรามีอคติหลายเรื่อง ฉะนั้นก็ หลายครั้งก็บอกว่ารักพระเจ้ารักได้แต่รักคนอื่นไม่ลง ลงไม่ได้ เพราะว่า เราเครียดแค้นเรามีความโกรธโมโหอยู่ คำสอน ที่ครูคำสอนคนหนึ่งถามเด็ก ว่า เด็กเอ้ย เมื่อไหร่ความมืดจะมาและเมื่อไหร่ความสว่างจะเริ่มต้น เด็กๆก็ยกมือแล้วก็ตอบ คนหนึ่งบอกว่าเมื่อมีแสงสว่างเราจะแยกสัตว์เช่นวัวกับควายนี่ออกจากกันได้ แยกต้นไม้ออกต้นไม้ต้นมะม่วงกับต้นมะขาม แต่ถ้าอยู่ในความมืดก็แยกไม่ได้คุณครู คุณครูก็ตอบว่า ความมืดและความสว่างอยู่ตรงนี้นะนักเรียนนะ เมื่อเธอมองดูหน้าคนอื่น และรับว่าเขาเป็นพี่น้องของเธอนี่นะ เธอก็อยู่ในความสว่าง แต่ถ้าเธอ มองคนอื่นแล้วเห็นว่าเป็นผีเป็นโน่นเป็นนี่ไปหมดเลย ก็ไม่เห็นว่าเป็นพี่น้องของเธอเนี่ยเธอก็อยู่ในความมืดเหมือนเดิม พี่น้องครับชาวยิวตอบไม่ได้ว่า บัญญัติไหนสำคัญที่สุด มีการเถียงกันบ้างว่าการบูชาพระเจ้ามั้งใหญ่กว่า หรือว่าเข้าพิธีการเข้าพิธีสุนัตอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด หรือว่าการล้างมือมั้งถ้าไม่ล้างมือเนี่ยกินข้าวไม่ได้แล้วก็ผิดกฎ การถือวันสะบาโตมั้งถ้าหากว่าทำงานในวันสะบาโตก็ผิด แต่พระเยซูเจ้าตรัสว่าพระบัญญัติประการเอกคือรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้าน ความรักคนอื่นเป็นสิ่งเป็นเป็นคำสั่งของพระเจ้า ก็ไม่ใช่ เราจะเลือกทำได้หรือไม่ได้นะครับถ้ารักพระเจ้าเราก็ต้องทำตามคำสั่งของพระองค์คือรักคนอื่นด้วย ถ้าเราไม่ถือเราจะเป็นที่พอพระทัยของพระเป็นเจ้าไม่ได้ คราวคราวนี้ถ้าถามเราว่าใครเป็นเพื่อนบ้าน พระเยซูเจ้าก็บอกดูตัวอย่างของชาวสมาริตันผู้ใจดีสิ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ